สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผม ประจำวันพฤหัสที่ 27 เมษายนนะครับ เมื่อวาน 3 ฮานอย ฮานอยพิเศษเด่น 4 เด้งบนล่างนะครับ เจาะ 4884 นะครับ ขอรุ้นกันต่อครับ เมื่อวานออก 84548 นะครับ วันนี้เด่นสุดที่จับได้จากตัวปิดเมื่อวานนี้ชอบ 9 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 9 นะครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 9 เนาะ เลขที่ผมจะวางถ้าท่านชอบนะครับ ตามถ้าไม่ชอบผ่านครับ และถ้าในคลิปมีโฆษณาครับรบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ เจาะครับผม 294979 ครับ 294979 287898 ครับ 287898 มา2เข้าไปครับผม 229 299 249 279 228 288 278 แล้วก็ 298 ครับ 17:30 น.มาลุ้นผลกันครับ ก็เดี๋ยวลุ้นกันอีกครับในหุ้นต่อๆไปนะครับผม